โอเค <coughs> สวัสดีครับพี่น้องครับผมพบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผมนะครับตอนนี้พี่น้อง บ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผมจะพาพี่น้องนะครับมาเที่ยวนะครับชม จุดชมวิวของจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็คือจุดชมวิวพญากูปีครับอยู่พี่น้องอยู่บนภูเขานะครับพี่น้องอยู่ที่อำเภอภูสิงห์ศรีสะเกษนะครับก็บ้านเกิดบ่าวยะนะพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องครับผมสวยงามนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับนอกจากลำดวนหอมแดงแล้วก็มีพญากูปีพี่น้องครับผมกูปีศรีสะเกษพาพี่น้องเยี่ยมชมครับผมไปครับ หินภูเขานะครับ จากนั้นพี่น้องครับผมตรงนี้นะครับเป็นจุดไฮไลท์นะครับที่คนก็จะมาถ่ายรูปนะครับของที่นี่นะครับก็คือ พญากูปีพี่น้องครับผมเนี่ยครับ ก็เอิ้นอย่างอนุสรณ์นะครับก็คือเนี่ย พญากูปี มีคาเฟ่ พญากูปีนะครับ หินพี่น้อง
ไว้
ฮะ
ไว้
กล้วย โอ้ลงมาแต่ไสนี่ครับ มาจากทางไหนครับผม
แต่ต้นนี้
มันบ่แม่นกล้วยครับนี่กูปีครับ
มันแมนกูปี้
บ่แม่นกูปี้ ครับ ก็ถือว่าที่นี่ ก็ ถือว่าที่นี่น่าเที่ยวพี่น้องครับผมเพราะว่าอากาศดีครับอากาศไม่ร้อนครับอากาศตอนนี้อยู่ที่ ประมาณ 16 ถึง 21 องศาพี่น้องอากาศดีมากครับ มีอีกหนึ่งมันจะมี2ตัวนะครับพี่น้อง แต่ที่ตรงนี้พี่น้องก็อาจจะลื่นนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นหญ้าเทียมนะครับก็เดินดีๆพี่น้องนะครับ จุดนี้นะครับ มีศาลานะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่น้องพาไปเบิ่งครับ พาพี่น้องเดินดูนะครับ มีท่านฤาษีด้วยครับสาธุท่านฤาษีนะครับ นะครับคาเฟ่พญากูปีพี่น้องครับผมก็ ใครแวะมานะครับก็ชิมได้นะครับ อ๋อ สักการะพระศรีของเทพน้ำตกพญากูปีภาพวาดพญากูปีผาพญากูปีพี่น้องครับผมข้างล่างนะพี่น้องข้างล่างเป็น ข้างล่างเป็นจุดชม น้ำตก จุดชมวิวนะพี่น้องก็เดี๋ยวเรา ลองไปดูนะครับ ลึกอยู่นะครับ ลึกอยู่นะครับ อ๋อมีนกมีนกพี่น้อง มีนกนะครับ โอ้กระรอกกระรอกโอ้โห ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์พี่น้อง ต้นบักยาง มีกระรอก เป็นบันไดเหล็กเลยพี่น้องแต่ว่ามีอาการเอาไม้มาตีนะครับ เอาไม้มาตีทับ นะครับ พี่น้องนะครับก็ นี่ อุ้ยดูสิทุกคน ตรงนี้นะครับตรงนี้มันก็จะเป็นหินภูผา เหมือนศรีสะเกษเหมือนหินภูผาแถว ผามอยแดงพี่น้องนะครับก็จะมีการแกะสลักนะครับเดี๋ยวเราไปอ่านดูชื่อ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลื่นนะพี่น้องนะครับลื่นนะครับเดินลงมาต้องระวังนะครับ บอกเลยว่าลื่นนะครับสำหรับคนที่มานะครับคนที่จะมาเที่ยว โอ้ โอ้นี่นะครับ นี่คือชั้นล่างจุดชมวิวพญากูปีพี่น้อง ป้ายก็ผุพังหมดแล้วนะครับ ลึกมากเลยทุกคน ตอนนี้เราเดินเข้ามาลึกมากเลยนะครับ สวยมากนะครับ แต่ผมก็ไม่ เคยชอบสำหรับคนที่มาเขียนนะครับ มาเขียนอะไรไว้บน คนที่ โอ้โห สวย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  สวย โอ้ย เกือบล้มนะทุกคน เกือบล้มนะครับผม ก็จริงๆบ่าวยะพี่น้อง ไม่ชอบสำหรับคนที่จะมาเขียนมาสลักอะไรไว้ในพวก หินผาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถือว่า มือบอนนะพี่น้องพูดตรงๆนะครับถือว่าไม่แนะนำนะครับ ไม่อยากให้ทำนะครับ โอ้ โหลึกพี่น้อง มันลึกมากๆนะครับ แล้วก็ เสียวๆนิดนึงนะครับ ก็ ไปพี่น้อง สาธุ ขอเดินออกก่อนนะครับ ขอเดินออกก่อนนะพี่น้อง มันน่ากลัวมากนะครับ ตอนนี้มีเราอยู่คนเดียวเลยนะครับ โอ้ โห โอ้ โอ้ โอ้ย ลึกมาก มันยังมีไปอีกนะครับ อันนี้คือลอดลงไปนี่คือไปดู จุดชมวิวว่าน้ำตกนะครับ ที่นี่ยังไปได้นะครับ แต่ว่าบอยาคิดว่าบอยา โอ้ยลื่นมาก บอยาจะไม่ไปนะครับ แต่ว่าจะลงมาดูนิดนึงนะครับ เฮ้ย โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ยพี่น้อง เราได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะครับ ตกใจนะครับ โอ้โหไปอีกลึกมาก เอาเป็นว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สรุปบ่าวยะจะไม่เดินไปต่อนะครับ ก็ ด้วยที่ว่าสะพานก็อาจจะลื่นนะครับ แล้วก็มาคนเดียว มัน อยู่ในป่ามันก็น่าจะเสียวมากนะครับ เป็นป่าแบบ ในป่าอย่างเงี้ย มันมืดอย่างเงี้ยครับ มีอยู่คนเดียวครับ ตอนนี้ครับ ประมาณค่ำๆแล้วนะครับ ก็ถือว่าน่ากลัวนะครับ โอเคพี่น้องน่ากลัวนะครับ ก็ ไว้ครั้งหน้ามาหลายๆคนบ่าวยะจะเดินลงไปชมนะครับ พาพี่น้องนะครับ ไปดูนะครับ น้ำตกพญากูปีนะครับ มันลงได้เลยครับ เพราะว่าเขาทำเพื่อแหล่งท่องเที่ยวเนาะ แต่ว่าพอเรามาคนเดียวแล้วก็น่ากลัวถ้าเกิดอันตรายขึ้นมามันก็ ไม่ดีนะครับ ก็เราไม่ได้วางแผนอะไรมาล่วงหน้านะครับ อันนี้คือแบบ มาเอาเฉยๆนะครับ ไปเนาะครับผม กลับนะพี่น้อง โอ้มีตุ๊กแก ดูสิทุกคน นะ